โอเคขอเน้นๆ snipe มันจะทะลุไหม เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่เกม Call of the Wild แล้ววันนี้เรามาอยู่กันใน map Yukon Valley นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากผมอยากจะมาล่า Grizzly Bear สุดๆเลย พร้อมกับน้องหมาคู่ใจของผม น้องหมาเจเกอร์สวัสดีเจเกอร์ ขอมือหน่อย นั่นแหละเด็กดีมาก สวยต้องอย่างเงี้ยโอเคก็วันนี้นะครับผมเราจะมาล่าหมี Grizzly Bear ซึ่งเป็นเรียกว่า iconic ของ map นี้เลย ผมว่ามันน่าจะสุดยอดมากๆอุ้ย อ๋อนี่กวางมูสโอเคภารกิจของเราวันนี้ก็คือเราจะล่าหมี Grizzly Bear แล้วก็ระหว่างทางถ้าผมเจอสัตว์อะไรผมก็จะล่ามาด้วยแล้วกันนะแต่ก็จะไม่พยายาม ออกนอกลู่นอกทางเยอะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าผมได้ยินกวางมูสตะโกนดังมากซึ่งผมเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับผมเฮ้ยเพศผู้ซะด้วย200 เมตรว่ะ เฮ้ยเหมือนเขาจะรู้นะ โอเคครับไม่เป็นไร รู้ใช่ปะ จริงๆระยะนี้เรายิงได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ระดับ8เลยเหรอ ปืนผมยิงได้อยู่ครับ เฮ้ยผมเจอรอยเท้าหมี grizzly bear ตอนนี้น้องกำลังเดินเล่นอยู่ น่าจะไปได้ไม่ไกลหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ยหมาป่า Grey Wolf โอเค จริงๆหมาป่า Grey Wolf ก็เป็นหนึ่งในสัตว์ iconic ของ map นี้เช่นกันนะครับผมซึ่งผมว่าหาตัวค่อนข้าง ไม่ยากเท่าไหร่แต่ส่วนมากเขาจะอยู่เป็นฝูงใช่ไหม ถ้าอยู่เป็นฝูงก็อาจจะโดน กัดตายอย่างง่ายๆเลยก็ได้โอเคมีมูสอยู่ใกล้ๆด้วยครับ ไปต่อ โอเคผมเจอแล้วครับผมเป็นกวางมูสระดับ8ถือว่าเยี่ยมเลยแต่เราหามุมก่อนแล้วกันนะ โอเค น้องยังไม่รู้ตัว ยังแจมอยู่ ผมยังหามุมยิงไม่ค่อยได้ว่ะ โอเคช้าๆครับคน ค่อยๆใจเย็น ระดับ8 very easy ครับ เฮ้ย ได้ปะ ประมาณนี้ โอเคขอเน้นๆ snipe มันจะทะลุไหม โดน โอเค let's go ไม่รู้ว่าจะโดนไหมนะนี่ไง bleeding โอ้โห very low เลยครับ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะเดี๋ยวให้น้องเจเกอร์ตามก่อน อาจจะตายก็ได้นะผมแต่ว่านานอะนานมากด้วย โอเคตัวตะกี้ไม่น่าตายครับ ไม่ตายครับไม่ตาย โอเค โอ้โหโอเค กวางมูสเพียบเลยครับตรงนี้ โอเคต้องดูก่อนว่าอยู่ไหนกัน โอเคผมเจอละ เพศผู้ มุมอันเลิศครับ กำลังร้อง100 กว่าเมตร อยู่ตรงนู้น ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันกับที่เรายิงหรือเปล่านะ อาจจะใช่ครับ แต่น้องไม่ตายว่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป้าหมายแล้วกันนะ ไกลมากใกล้โคตรๆ โอเคผมเห็นละ โอเคอุ้ยสวยจัดเลย เยี่ยมครับมาเตรียมตัวทุกคน70 เมตรเยี่ยมมากอย่างนั้นแหละลูก ขอเน้นๆตรงนี้ โดนไหมโดน ไปไหนแล้ว นี่โอ้โหบี very low เลยว่ะ แทร็กไป ตายอยู่นะผมว่า โอเคครับ ใส่แม็กด่วนๆไปไหนแล้ว โอเควิ่งขึ้นไปแล้วไปต่อครับ โอ้โหไม่ทันการ นี่เดี๋ยวนี้ โอเคขอเน้น เฮ้ยมีหลายตัวด้วย โอ้ my god โอเค น้องมีค่อนข้างหลายตัวครับเราต้องเอาตัวนี้ ไม่ใช่อ่ะมันอันนี้มันคนละตัวกันนะ ยิงเข้าไป โดนปะ เฮ้ย organ hit ปะเฮ้ย vertical hit สวยเลยอย่างนี้แหละเยี่ยม ตามเลยครับน้อง น่าจะไปได้ไม่ไกลครับ เฮ้ยตายอันนี้ตายเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมต้องอย่างนี้โอ้โห ตัวยังใหญ่ ดูซะก่อนตัวแรกของผมครับระดับ silver ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้โหยิงไม่โดนหัวใจครับแต่ว่าโดนปอดซ้ายนะแปลว่าหัวใจอยู่ตรงกลางแถวๆนี้นะคราวหน้าที่เราเล็งเราต้องเล็งให้โดนตรงนี้ครับ โอเคเยี่ยมเลยครับ จัดมาได้800กว่าบาทสวยมาก ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ เฮ้ย ใครเอ่ยอ๋อเพศเมีย ไม่เอาแล้วกันครับปล่อยไว้เพศเมีย ถ้าเราลองไปใกล้ๆน้องน้องจะว่าไงคิดว่าน่าจะวิ่งหนีครับ โอเคเอ้ยตรงนี้เป็น need zone ของตัวอะไรนะ น้องหมี โอเค โอเคเป็น need zone ของ grizzly ครับ เยี่ยม grizzly นี่ถ้าผมรู้มาไม่ผิดน่าจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่เกิดใน Yukon Valley ต้องเรียกว่าเป็นแค่สัตว์สปีชีส์เดียวที่เกิดแค่ในแผนที่นี้นะ โอเคครับทุกคนข้างหน้าผมเป็น ฝูง Cadillac เอ้ย Cadillac มาเป็นนมเลย caribou <laughs> โอเคมีฝูงใหญ่ตรงนู้นเลยหนึ่งตัว ต้องหาตัวผู้ก่อนนะครับ ตัวผู้โอเคตัวผู้ตรงนี้ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะแต่ขอเข้าใกล้กว่านี้ครับ นี่มัน100 กว่าเมตรอะ โอเค ข้างหน้าเป็นที่โล่งครับหมอบไว้นะ เห็นปะเนี่ย alert ชิบหายละ หมอบลงก่อน โอเคใจเย็นใจเย็นครับ ค่อยๆไม่รีบครับ อย่าเพิ่งเดินหนีลูก170 เมตรครับ ผมยังไม่กล้ายิงนะ แต่พอยต์ดีมากเลยครับตรงนี้ โอเค สองไว้ครับ ลงนู้นนะ โอเค สามละ เดี๋ยวไม่หันมาเนาะ โอเค แต่ว่าตัวอื่น ว่าไงเอ่ยตัวอื่น alert เอ๊ะใจเย็นนะ140 เมตร ผมว่ายิงได้แล้วนะตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหแล้วเดินไปไหนโอเคตรงนี้140 เมตรครับ โดน แต่ถามว่าตายไหมอันนี้ไม่รู้ครับ ต้องไปดู โอ้ยโดนครับทุกคน Brutal Organ Hit ครับสวยจัดเลย เยี่ยมเลยครับแบบนี้ มา น้องหมาตามเลยลูก น่าจะไปได้ไม่ไกลครับ จังหวะนี้ หมาผมกำลังมา จริงเราจะตามเองก็ได้นะครับแต่ว่าใช้น้อง <laughs> ดูหมาผม ดูหมาผม ไอ <laughs> เจเกอร์ไปสะบัดน้ำเลยตรงนี้เร็ว <laughs> ผมยังขำเลยเอาไปลูกเอาสะบัดก่อนนะ โอเค ไป นั่นเลยต้องอย่างนั้น <laughs> ไอหมาแก่ครับ น้องค่อนข้างแก่ ไปครับ โหระดับ Breed Rate Medium น่าจะไปได้ไม่ไกลครับ นี่เป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้ละ โอเค ข้างหน้าครับ เยี่ยมเลย สวยจัดๆ เดี๋ยวมาดูสกอร์กันว่าได้เท่าไหร่นะ เป็นไงเอ่ย โอ้โห ระดับโกครับ ตรงปอด ยังไม่ถึง diamond นะ 360 ก็ห่างไกลกับ diamond เยอะอยู่ แต่ว่าเยี่ยมครับ ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะ มา อย่างนี้เขาเรียกว่า ต้องให้รางวัลสักหน่อย เยี่ยมมากเลยสำหรับวันนี้ทำได้ดีมาก เอาขนมไป ต้องอย่างนั้น สวยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลูบหัวอีกสักที เพชรอย่างนี้ โอเค น่ารักมากครับเจ้าเจเกอร์ ถึงแม้ว่าจะเป็นหมาแก่ก็ตาม โอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างชื่นชอบกันหรือเปล่า ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าหากชอบก็คอมเมนต์บอกด้วย ถ้ามี trick อะไรเล็กๆ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกัน แล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บาย